เอาแล้วทุกคนเข้าปารีสแล้วเกือบโดนแล้วคนดำสองคน
สองคน เข้ามาประกบ Sirin ซ้ายขวา
ใช่และแกงส้มแปะซะ
หนูไม่กินตับใช่ไหม แม่กินตับ งั้นเดี๋ยวแม่ขอน้ำส้มนิดนึง
ได้ได้ได้ไปนั่งเลย Bonjour. ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ รถไฟกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ปารีส ใช้เวลาทั้งหมดเอ่อประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ ที่นั่งก็ไม่ค่อยจะมีคนเยอะ ตอนนี้เรานั่งหันหลัง หันหลังให้กับหัวรถไฟ มึนไหม <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดูที่นั่ง จะประมาณนี้ เออ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงที่นู่นประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงสามสิบนะคะ น้องทัศน์เขาจะมาถึงที่สถานีการ์ดูนอร์ดปารีสประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง เราจะไปถึงก่อนน้องทัศน์หนึ่งชั่วโมง พอไปถึงแล้ว Sirin จะไปนั่งกินกาแฟ เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟร้านหนึ่งเป็นร้านกาแฟโบราณที่อร่อยนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปารีสเลยจ้ะ เอาแล้วทุกคนเข้าปารีสแล้วเกือบโดนแล้ว มามีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้ฟังตอนนี้นะคะ Sirin อยู่ที่การ์ดูนอร์ดนะคะ หรือว่าสถานีขนส่งสายเหนือของปารีสนะคะ พอเรามาถึงแล้วเมื่อกี้ยังไงหมามะ
ก็ เราก็ออกไปด้านนอกนิดนึงแล้วก็มันจะมีตึกสวยๆตึกเก่าๆนะคะตึกปารีสอ่ะมันสวยข้างนอกอ่ะมาม่าก็อยากเก็บภาพเนาะเก็บภาพสวยๆอยากถ่ายรูปซิลินถ่าย่รูป
เออ ใช่ใช่ มาม้าใช่ อยากถ่ายรูป ใช มาม้าก็ไปยืนยืนแล้วก็
ค่ะ
Sirin ก็หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะคะออกมาถ่ายรูปทีนี้ระหว่างถ่ายรูปอยู่เนี่ยก็จะมี
เอ้ามาม่าเห็นมีผู้ชาย
เอ่อ
คนดำสองคน
คนดำสองคน
เข้ามาประกบซิลินซ้ายขวา
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะ
เขาเขาจ้องอยู่ที่เอ่อมือถืออะค่ะมือถือกับเอ่อกับกระเป๋าซิลินเอาไว้ด้านหน้าอะ
เหรอ เอออันไอกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยเนี่ยใบเนี้ย
เออมันคงมีตังค์เยอะมันคงมีตังค์เยอะ
มีตังเออตังเยอะเอาไปไม่ได้หรอกกระเป๋าใบเนี้ยเพราะรัดเอวอยู่แต่ว่าโทรศัพท์มือถืออาจเป็นไปได้แล้วก็จะมีกล้องตัวเนี้ยที่ซิลินถ่ายอยู่อะค่ะกล้องมันโผล่ออกมาจากกระเป๋าถ้ามันจะกระชากจริงๆมันก็เอาไปได้แหละ
อืม
เออทีนี้เราก็รู้ตัวก่อนไหวตัวทันก่อนมาม่าก็บอกให้ซิลินเก็บกล้อง
ให้รี ค่ะรีบมารีบเข้ามาก่อน
เออรีบเข้ามาเพราะว่าข้างในเราเห็นแล้วว่ามีเอ่อกลุ่มตำรวจอยู่เราก็วิ่งเข้าหาตำรวจก่อน
มีกลุ่ม ตำรวจ
เออดูดูเอาละกันสนุกมากเลยปารีสใครเข้ามาก็ตื่นเต้นแล้ว
อืม อย่างนี้ถ้าหมาม้ามาคนเดียวก็จะอันตรายมากนะเนี่ย
ก็ให้ระวังอ่ะให้ระวังเพราะว่าเรามีกระเป๋าเดินทางอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่เรามาแบบนี้ แล้วก็มีกระเป๋าเป้คืนแล้วก็หน้าตาเราก็นักท่องเที่ยวเนาะเหมือนนักท่องเที่ยวเลยแต่งตัวมาเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคงคิดว่าเราไม่รู้
เราก็มาแบบสบาย
เออตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเรานั่งรอเจ้าทัศน์สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอเจ้าทัศน์มาสมทบแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักกันแล้วคืนนี้เอ่อคืนนี้เราจองร้านอาหารไทยไว้ร้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินอาหารไทยประเดิมมื้อแรกของปารีสกันคืนนี้ค่ะ เรามาโผล่กันที่เอ่อเมโทรนะคะเดี๋ยวน้องทัศน์จะพาเราไปเยี่ยมชมปารีสสักนิดนึงไหนๆมาแล้วก็ต้องได้เห็นโทไอเฟล ก่อนนะคะถึงจะมาถึงปารีส
ๆใช่ ถูกต้องค่ะ
อีกไกลไหมน้องทัศน์
อีกประมาณ เดี๋ยวนะคะ สี่สิบ สี่สิบนาที
สี่สิบนาทีเราไม่ต้องเปลี่ยนสายใช่ไหม
สี่สิบนาที
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนจากเมโทรสายสิบเอ็ดไปเป็นเมโทรสายเก้า
โอเคสิ่งที่กลัวที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นะคะไม่ใช่เรื่องการแข่งทั้งหมดนะมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือซิลินกลัวจะมาสายแล้วก็จะหลงทางอันนี้คือสิ่งที่กลัวมาก แข่งวันพรุ่งนี้แต่เราก็เดินทางมาก่อนนะคะมาถึงวันนี้เพื่อที่ว่าจะเตรียมตัวเตรียมตัวเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องออกแต่เช้า ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วเสียงดังอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ ยังแดงอยู่เลย รถมา ถึงแล้วค่ะ เรามาถึงโทไอเฟลแล้วนะคะ หอไอเฟล ก็อันนี้ อันนี้คืออะไร เนี่ยเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือ Liberté มันเหมือนกับ เอ่อ ความหมายเหมือนกับเปลวไฟแห่งอิสรภาพอะไรประมาณนี้อะค่ะ อ๋อ เป็นของ เอ่อ เสียชีวิตที่ใต้อุโมงค์นี้
ใช่
ที่เกิดอุบัติเหตุ
อ่าไดอาน่า
เจ้าหญิงไดอาน่า ใช่ อา ซิลินเพิ่งเคยเห็น
ใช่
โอเค เป็นที่ระลึกให้กับเจ้าหญิงนะคะ
นี่ไงความรักดูสิกุญแจคล้อง
หมายถึงเปลวไฟ หรือว่าเพลิงแห่งอิสรภาพ น่าจะสื่อว่า เอ่อ ตอนนี้เจ้าหญิงท่านได้เป็นอิสระแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านไปสบายแล้วนะคะ แล้วปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในการจากไปของเธอ นี่คือเอ่อเขาเรียกว่า
เจ้าหญิง
ถ้า ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินข่าวนะคะ เจ้าหญิงไดอาน่าแห่งประเทศอังกฤษนะคะ เขาก็ขับรถ เอ่อ นั่งรถมาเนาะ ลอดใต้อุโมงค์นี้ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ อนุสรณ์นี้ไว้เพื่อที่
อนุ
จะได้รำลึกถึงท่าน
อนุสรณ์สถาน ตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถาน อันนี้เป็นอุโมงค์ที่ท่านมีอุบัติเหตุเสียชีวิต
ใช่ใช่
ที่เราเห็นข่าวกันนะคะ
ใช่ ที่นี่แหละ คุณที่รักคะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซิลิน นี่เลย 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 ร้านน่ารักมาก ร้านนี้นะคะ เราได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาพอสมควรแล้ว วันนี้ซิลินมีโอกาสได้มาถึงร้านนี้นะคะ สั่งไปพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเมนูแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาเหนื่อยๆเนาะ ดื่มนิดนึงก่อนด้วยชา ชามะนาว
ชามะนาวอ่า
คือแบบนานมากอ่ะ ไม่ได้ดื่มชามะนาวอ่ะ ชื่นใจเหนื่อยเหนื่อยใช่ใช่เหนื่อยเหนื่อยมานะคะ
ชาไทยชาไทย
มาดื่มชาสักแก้วหนึ่งก่อนพักก่อน เมื่อกี้ก็หลงทางพอสมควรเหมือนกันเนาะ ยังงงๆกับ เมืองหลวงอยู่ เหมือนเหมือนคนต่างจังหวัดเข้าตัวเมืองอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมนูที่ Sirin สั่งไปมีอะไรบ้าง คุณพระ อันนี้อะไรคะ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งนะคะ อันนี้หมูปิ้งแบบบ้านเรา อือหือ อันนี้หมูปิ้งบ้านเรา อันนี้ เอ่อ หมูน้ำตก เป็นไงล่ะ พร้อมกับพวงพริก
วิวิวิแต่ว่า มาฟองไหม ไม่
มาแล้วค่ะ ที่รักของแม่ คุณผู้ชมคะ อันนี้คือ แกงส้มแปะซะ ปลาอะไรคะ อ่ะ โดลี ปลาโดลีนะคะ แม่เจ้านี่มาเป็นแบบตัวปลาเลย เป็นไงล่ะ เดือดปุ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 ด
หนูอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
มันไม่มีที่แล้วมั้ง หนูไม่กินตับใช่ไหม เอาแม่กินตับ งั้นเดี๋ยวแม่ขอน้ำส้มนะ
มาแล้วค่ะ ที่รัก นี่คุณเพื่อนดูเอาเถอะ นี่คือตำ เอ่อ ตำถาด
C'est un très grand plat de petite table.
ป่า ไว้ อันนี้คือตำถาดป่านะคะ เป็นชั้นสองชั้น อุ๊ยน่ารักอ่ะ
Excusez-moi.
คือมีหลายอย่างให้เลือก มีหมู หมูอะไรนะ ปากดง
หมูแผ่น
ไม่ใช่ มีหมูแผ่นหมูกรอบหมูทอด
หมูทอดหมูกรอบแคบหมู
หมูแดดเดียว
แคบหมูไส้อั่ว
เออ
แหนม
แล้วก็มีกุ้ง ตายแล้วน้ำลายไหลแล้วยังไม่ทันกินเลยน้ำลายไหล
นี่หมูปิ้งนะคะอร่อยมาก แต่มันค่ะติดมันนิดนึง
<laughs> มันต้องติดมัน มันถึงจะแบบ อื้อหือ
ไทยแท้
เออ มันต้องติดมัน มันไม่ติด ถ้าไม่มีมันอ่ะไม่อร่อยนะจ๊ะ
อืม
แม่คุณแม่
พักเขาสั่งน้ำตกอร่อยมาก มีน้ำตก
แม่
ไออาหารลาบเป็ดลาบอะไรอ่ะพริกห้าเม็ดหมดเลยไหมหรือว่า
ลาบเป็ด
ได้ค่ะ
รส ลาบเป็ดไม่เผ็ด
Qu'est-ce qu'il dit?
อ่าไม่เผ็ดแล้วขอข้าวอ่ะที่สั่งข้าวไปอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูตามให้
ค่ะ
ข้าวเหนียวสักที่หนึ่งก็ได้
Un Singa, s'il te plaît.
ขอบคุณค่ะนี่อ่ะมีลาบเป็ดด้วยยูลาบเป็ดนะยูแต่อันเนี้ยลาบเป็ดอะไว้ก่อนมากินส้มตำก่อนอันเนี้ยตำป่า
กุ้งสด
อืม
อือหือ
Merci.
โอ้ตายแล้ว
แกงส้มแบบปะ
ตายแล้ว
Ça, c'est
อือ หือ
c'est des légumes, ça, c'est ça? Ça, c'est des courgettes.
Je pense c'est beignet de poisson.
Ah, d'accord.
อือหือ ขออนุญาตใช้มือนะ นี่แดดเดียว
สองแดด
สองแดดสามแดด อือหือ อืมอืมอืม
อยากได้ข้าว
ผักกระเฉด
ข้าวมาแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก
อืม
ระวังร้อนนะคะระวังร้อน
โอ้ยโลโลโอ้ยโลโลข้าว
มาแล้ว
ข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมลูก
ได้ค่ะเพิ่มข้าวเหนียวนะคะ
เพิ่มข้าวเหนียวเพิ่มข้าวเหนียวนะคะ
ผักเอาไหม
ลุงเอาไหมคะ เปรี้ยว
นี่ข้าวเหนียวค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อะไรนะคะ
ขอช้อนกลาง
ได้ค่ะ
อืม นี่ข้าวเหนียวนะคะ
ขอโทษนะคะ
ลุงกินข้าวเหนียวเป็นไหมเนี่ย ข้าวเหนียวนิ่มมาก ข้าวเหนียวนิ่มมาก นี่ข้าวเหนียว
หมูปิ้งจ้ะ
แม่ว่ามันอร่อยอ่ะ ไม่อยากเบิ้ล
สั่งเลย อยากกินสั่งเลยเอาอีกชาม อยากกินอะไรสั่งเลยไหม
ลาบเป็ดมาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ ไม่ไหล
ขอโทษนะคะมันร้อน
มันร้อนลูกระวัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไงดีลูกทำ
ไม่เป็นไรขอโทษนะคะ
โดน
ทำให้มันสวยๆ
เจ็บไหมอ่ะ
ไปโดนไอ้นี่ก่อนแช่น้ำเย็นก่อน ไปแช่น้ำเย็นก่อน
ยกยกยกนี่ ไป
C'est chaud?
Oui, c'est chaud parce que il
Ah, il a touché ça, pauvre garçon.
ลาบเป็ดพอดีเป็ดมันสดมากเลยกระโดด
เป็ดยังไม่ตายเป็ดยังไม่ตาย
เป็ดกระโดด
ลาบเป็ดไหนๆก็ไหนๆละอะ กาน่าสลัดเดกาน่า
Ouais.
Est-ce que tu veux du riz un peu?
Je vais prendre ici, là, c'est bon.
อือหือ มา ลาบเป็ดอร่อยมาก เฮ้ยอร่อย ขอโทษแทนน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเอามือไปจุ่มน้ำเย็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวพอง
ระวังพอง
เออเดี๋ยวจะพอง เห็นครั้งแรก ลูกคำ ต่อ
ต่อมาก
มาใหม่อีกหนึ่งจานนะคะอันนี้เป็นไส้หมูพะโล้นะคะแล้วก็เอาไปทอด อันนี้อีกหนึ่งจานนะคะไส้อั่ว ของคาวไปแล้ว ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง ที่ร้านนี้นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะเนี่ย ไม่ได้กินนานแล้วนะอดไม่ได้ อร่อยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มหนำสำราญมาก มีความสุขมาก enjoy eating มาก เออ <laughs> ซิลินอยากจะ relax ตัวเองก่อนที่จะไปแข่งขันนะคะ โดยการกินอาหารอร่อย enjoy กับตัวเองให้ตัวเองมีความสุขอยู่กับเพื่อนอยู่กับมาม่าแบบเนี้ย อยากจะผ่อนคลายก่อนที่จะไปลงสนามจริงนะคะ วันนี้ก็สั่งเต็มที่นะ สั่งเต็มที่อยากกินอะไรก็สั่งไม่ได้มี limit อะไร ชอบอันไหนอยากกินอันไหนก็สั่งอันนั้น สำหรับคืนนี้นะคะ เอ่อ เช็คบิลไปทั้งหมด มีเบียร์ มีเบียร์ด้วยเนาะสามขวด มี แล้วก็มีน้ำแร่หนึ่งขวดใหญ่นะคะ เช็คบิลไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ ยูโร สองร้อยยี่สิบสี่ ยูโร ราคานี้นะ คุ้มค่านะ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าร้านของเขาอ่ะ อยู่ในปารีส และก็อยู่ในทำเลที่ดีนะคะ อยู่ไม่ได้ไกลจากหอไอเฟลเลย เพราะฉะนั้นก็ค่าที่ค่าอะไรเขาเนาะ เขาก็แพงกว่า อร่อยจริงๆ สมคำล่ำลือ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาปารีส หรือเพื่อนๆที่มาจากเมืองไทยแวะมาเที่ยวปารีส ก็อย่าลืมแวะไปทานร้านนี้ดูนะคะ ซิลินจะแปะที่อยู่ แล้วก็เอ่อเพจของเขาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ลองเข้าไปดูแล้วกัน สำหรับการแข่งขันวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ซิลินยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ยังรู้สึกผ่อนคลายกับการการกินอยู่เมื่อกี้นี้นะคะ ยังแฮปปี้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้พอไปถึงหน้างานจริงๆอ่ะเราเราจะตื่นเต้นไหมนะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้สุดความสามารถให้เต็มที่เหมือนที่เราซ้อมมา เพราะซิลินซ้อมแค่สามวัน แต่ซิลินซ้อมหนักมากเลยนะ เรามาดูกันอีกทีนะคะ พรุ่งนี้ อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ คลิปหน้า ยังไงซิลินก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกันลุ้นช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันต่อนะคะ ในคลิปหน้า สู้เว้ย <laughs> โอ้ยตาจะลืมไม่ขึ้น หนังท้องตึงหนังตาหย่อน <laughs> เอาล่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต โอ้ย อิ่ม <laughs> กินเยอะไปเปล่าวะวันนี้ ไม่เยอะเนาะ เยอะไปไหม บนโต๊ะก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ <laughs> กินกันได้เรื่อยๆ กินกันสี่คนนะเนี่ย สี่คนเอง ข้าวไม่ได้เยอะเลย ข้าวถ้วย ข้าวสวยถ้วยหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งแค่นั้นนะ ที่เหลือก็จะไปหนัก หนักกับข้าวซะมากกว่าเนาะ โอ้ย เดี๋ยวแข่งเสร็จไปกิน ไปกินอาหารไทยอีก <laughs> แต่ไม่รู้จะเป็นร้านไหนก็แข่งเสร็จแล้วก็อย่าลืมติดตามดูนะจ๊ะ อย่าลืมดูนะคลิปหน้านะ เชียร์เขาด้วยนะ <laughs> บ๊ายบาย ไปอาบน้ำนอน ฝันดีละ